เขาเหลืออดเหลือทนเนี่ยเขาก็ไปเบ้าตาทหารเขมร อืม เมื่อเขาไปเบ้าตาของทหารเขมรแล้วคุณจะมาใช้กฎหมายบีบบังคับเขาเนี่ยที่เขาทำไปเพราะว่าเขาทำไปเพื่อที่จะปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทย เขมรเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศไทยนะครับทุกครั้งทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดเหตุการณ์เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย คนไทยเราตั้งรับตลอดเลยตั้งรับตลอดรอเจ็บรอซวย รอเจ็บรอซวยแถมพอมันเกิดเหตุอาการอะไรขึ้นมาเนี่ย มาตรการในการที่ทางฝั่งเราจะไปโต้ตอบหรือว่ามาตรการที่เราจะไป ทำกับเขมรเนี่ยมันไม่ออกมาเป็นชิ้นเป็นอันเลย มันไม่ออกมาเป็นชิ้นเป็นอันเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรมันเกิดจากอะไรหรือเปล่าขี้ขลาดตาขาวหรือเปล่า อืม นี่คือสิ่งที่ผมสงสัยนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เขมรมันกำเริบเติบตาน มันโอ้โหมันมันท้ารบกับไทยแล้วครับตอนนี้ ทั้งทางฝั่งผู้นำของมันเองทั้งทางฝั่งของคนประชาชนของมันเองโอ้โหท้ารบแบบชนิดที่ว่ามันไม่เกรงกลัวไทยเลย ไอ้ฮุนเซนไอ้จาระเม็ดไอ้ฮุนมาเน็ตนะครับพวกไอ้เตียบงเตียบันนี่ออกมาโอ้โหโพสต์ข้อความแต่ละอย่างท้าทายเราแบบอืม ผม มันมันเจ็บใจเนาะเจ็บใจที่เราทำไมเราต้องยอมให้เขมรมันมันถึงขนาดนี้ ทำไมเราถึงต้องยอมให้เขมรมันมันทำกับเราได้ถึงขนาดนี้เหมือนอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่ามีน้องๆทหารของเราที่อยู่ในพื้นที่ ช่องบกเนี่ย ได้เดินไป เหยียบกับระเบิดเนี่ยในการเดินลาดตระเวนเนี่ย ขอบคุณพี่ๆน้องนะครับที่โดเนทเข้ามานะครับ ที่ได้ เดินไปลาดตระเวนแล้วเหยียบกับระเบิดเนี่ยปรากฏว่า มันทำให้ทางไอ้น้องๆทหารของเราเนี่ย ต้องสูญเสียสูญเสียขาไป แล้วก็บาดเจ็บสามคน ดีนะครับที่มันไม่ถึงขนาดว่าต้องล้มหายตายจากไป เมื่อเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับไอ้กับระเบิดนะพี่พี่น้องคิดไหมครับว่าไอ้ที่มันเอามาวางไว้น่ะ มันเป็นของไทยวางเองหรือว่าของเขมรวางเองซึ่งถ้าเป็นของไทยวางเองมันเป็นไปไม่ได้ที่ทางฝั่งของทหารไทยจะเดินไปเหยียบ ถ้ามันไม่ใช่ทางฝั่งของทหารเขมรวาง และทุกสิ่งทุกอย่างที่ทหารเขมรมันวางไว้มันวางเพื่อที่จะ ทำร้ายเรานะครับพี่น้องครับน้องๆทหารของเราเนี่ยที่อยู่ตามแนวเขตชายแดนไทยเขมรเนี่ย เขาเสี่ยงเขาเสี่ยงอยู่โอ้โหเสี่ยงอยู่ทุกย่างก้าวในการที่เหยียบย่ำไปในบริเวณพื้นที่ตามแนวเขตชายแดนเนี่ย ทั้งทั้งที่ เราได้ทำเอาไว้เนี่ย ในระหว่างการที่ว่าเราจะยกเลิกการใช้กับระเบิดเนี่ย ไทยเราก็ได้ทำอนุสัญญาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ว่าไทยยกเลิกการใช้กับระเบิดแล้วไทยก็ยกเลิกจริงๆแต่ส่วนของทางฝั่งของเขมรเนี่ยเขมรเนี่ยมันก็มีการทำสัญญายกเลิกใช้กับระเบิดเหมือนกันนะครับแต่ เขมรมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันเนี่ยอย่างเงี้ย ลิ้นสองแฉก ผู้นำเขมรนี่ลิ้นสองแฉกตัวโอ้โหตัวไม่รู้ว่าจะตัวอะไรตัววรนุชตัวเหี้ยตัวอะไรต่างๆนี่อยู่ในตัวของผู้นำของเขมรหมด แล้วคนขมคนขมงคนเขมรคนเขมรต่ำเขมรกัมพูชาเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้ไอ้พวกนี้พวกหน้าไหว้หลังหลอกนะครับ เมื่อมันไปทำสัญญาไม่ใช้กับระเบิดแล้วยกเลิกการใช้กับระเบิดแล้วมันก็ยังใช้เหมือนเดิมมันก็เอามาวางไว้เหมือนเดิมซึ่งผมก็ได้คุยกับน้องๆทหารของเราเนี่ย ที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเขมรเนี่ย ตอนนี้เขมรมันได้ลุกเข้ามาในพื้นแผ่นดินของเราเนี่ยมันได้ลุกเข้ามาวางกับระเบิดไว้เป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องครับตามเส้นทางที่เราได้เดินลาดตระเวนทุกวันทุกวันเนี่ย ในพื้นที่ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเขมรเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ทำการรบกันมาตั้งแต่อดีต แล้วในอดีตเนี่ยโอ้ไทยก็ ไปพูดง่ายก็คือถ้าเกิดว่าไม่เปิดประเทศให้เขมรมันได้เข้ามาซุกหัวนอนได้มา ได้มาหนีตายเข้ามาเนี่ย รับรองครับเขมรตายเป็นเบื่อ ในช่วงสงครามที่ระหว่างสงครามเขมรมันแตกแยกกันไอ้เขมรเนี่ยมันก็มาได้มาวางระเบิดเต็มพื้นไปหมดแล้วครับตามในตะเข็บชายแดนไทยเขมรเนี่ยเกิดจากเขมรล้วนๆแล้วพอสงครามนี้มันยุติลงไอ้เขมรมันก็ยังโอ้มันยังมาแว้งกัดเราอีกเอาเอาระเบิดเนี่ย เอาระเบิดนี่ครับพี่พี่ครับ มา มาวางกับไอ้ไอ้ไอ้มาวางดักทำร้ายเราอีกขอบคุณพี่พี่น้องนะครับที่โดนอีกเข้ามานะครับมาวางดักทำร้ายเราอีก นี่คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันโอ้มันไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ แต่สิ่งที่มันน่าเจ็บช้ำน้ำใจไปมากกว่าสิ่งที่เขมรมันมาวางระเบิดก็คือ หลังจากที่ทางฝั่งของเราได้รับบาดเจ็บจากการโดนหมาหมาเหม็นเนี่ยไอ้หมาเหม็นเนี่ยมันไว้มันแหวงกัดเราเนี่ย ทางผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองของเราไม่มีการออกมาตอบโต้ ถึงไม่ว่าจะมีการออกมาตอบโต้ขอบคุณพี่ไอ้นะครับที่ให้ค่าน้ำร้อนน้ำชาเข้ามานะครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการตอบโต้แต่เป็นการตอบโต้แบบชนิดที่โอ้โหพูดแบบ น้อมแนมเนี่ยพูดแบบชนิดที่ว่า เราไม่ต้องการที่จะไปรบไม่มีใครอยากจะรบหรอกครับมันไม่มีใครอยากจะรบผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งของอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาพูดออกมาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบอกว่าเราไม่ต้องการที่จะรบเพราะถ้าเกิดว่ารบไปเนี่ย แล้วคนที่เขาล้มหายตายจากไปมันต้องเกิดการสูญเสียกันทั้งฝั่งฝั่งเราทั้งทางฝั่งของเขมร พูดโอ้โหพูดพูดมันพูดดีอ่ะพูดง่ายคือมันพูดดีมันฟังแล้วมัน มันมันมันฟังมันก็ฟังดูดีนะครับ พอพูดแบบนี้ออกมาเนี่ยบอกว่าเราไม่ต้องการที่จะให้มีการรบกันหรอกว่าถ้าเกิดว่าลบกันไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดการสูญเสียกันทั้งสองฝ่ายแล้วเราต้องมาตามคอยดูลูกดูเมียเขาคอยคนที่อยู่เบื้องหลังเขาจะได้รับผลกระทบยังไงคนที่สูญเสียเขาจะได้รับผลกระทบยังไง คนที่สูญเสียอีกอีกเป็นจำนวนมากว่าไปนู่น นี่คือสิ่งที่มันพูดหมายถึงว่ามันแสดงถึงความอ่อนแอให้ ให้ฝ่ายต่อสู้ให้ฝ่ายศัตรูมันได้เห็น ขนาดเป็นถึงระดับผู้หลักผู้ใหญ่นะได้ออกมาพูดแบบนี้พูดในทางที่ว่าดูดีไม่ต้องการที่จะให้รบนะครับ ไม่ต้องการที่จะให้รบเพราะว่ากลัวมันเกิดการสูญเสียกันแล้ว มันจะต้องโอ้โหคนสูญเสียเขาจะงั้นอย่างนี้อีก ผมพูดตรงๆนะครับว่าพี่ๆน้องครับไอ้การสูญเสียรบกันทุกครั้งนี่มันก็มันต้องมีการสูญเสียกันอยู่แล้ว แล้วเกิดมาเป็นชายชาติทหารเนี่ย ถ้าไปรบกันแล้วถ้ากลัวตายก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะครับ ก็ยอมให้เขมรมันมาขี้รดหัวอย่างนั้นพอแล้ว นี่มันคืออธิปไตยของผืนแผ่นดินไทยนะครับมันคืออธิปไตยของผืนแผ่นดินไทยเขมรก็ท้ารบทุกวี่ทุกวันนะครับแม้กระทั่งไอ้ฮุนเซนไอ้จาระเม็ด ไอ้ตัวไอ้ตัวแลนทั้งหลายแหล่เนี่ยผู้นำแลนของเขมรเนี่ย ผู้นำวรนิตของมันเนี่ยออกมาท้ารบกับไทยตลอดถ้าเกิดว่าไทยปิดดงปิดด่านถ้าเกิดว่าไทยปิดทางขึ้นไอ้ ตามมันทมมันก็รบกับไทยมันก็พร้อมรบกับไทยส่วนไทยเงียบกิ๊บ <laughs> พูดแล้วโมโหครับพี่ๆนะครับไม่รู้จะว่ายังไงพูดแล้วโมโห ไม่รู้ว่ามันจะเงียบทำไมไม่รู้ว่ามันจะไปกลัวทำไมไอ้ฮุนเซนเนี่ยเป็นบิดาของมันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันไปกลัวทำไมหรือว่าถ้าเกิดว่าไปรบกันหรือว่าไปรบกันแล้วเนี่ยกลัวว่าไอ้ฮุนเซนมันจะแฉทุกสิ่งทุกอย่างออกมา เพราะในพื้นที่ตามในตะเข็บชายแดนไทยเนี่ยมันมีความ อะไรที่ว่าเรียกว่าผลประโยชน์เนี่ยโอ้โหมันเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าทุกตามในตะเข็บชายแดนไทย มันเกิดขึ้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองไทยทั้งฝั่ง รัฐบาลนักการเมืองทั้งทางฝั่งคนที่มีอำนาจวาสนาผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองไทยทั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อะไรหลายคนไปมีผลประโยชน์กับทางฝั่งของเขมรทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการขนเกลือเนี่ยข้ามพรมแดนขนของหนีภาษีขนของอะไรต่างๆข้ามพรมแดนไปเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ด้านมืดด้านเทาของกลุ่มคนพวกนี้ มันมีผลประโยชน์เป็นหมื่นเป็นพันล้านครับเป็นพันเป็นหมื่นล้าน ไอ้นี่หรือเปล่าที่มันไม่ต้องการที่จะให้รบ มันจึง ต้องทำให้ไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองไทยที่เสือกมีอำนาจในการที่จะมาปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทยหรือว่าเสือกในการที่จะมีอำนาจในการที่จะลุกขึ้นมาบริหารประเทศไทยต้องตกอยู่ภายใต้กำมือเงื้อมมือของไอ้ฮุนเซนมัน พี่พี่น้องว่ายังไงก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ผมถือว่าเดือดเดือดไม่แพ้กัน ผมดูข่าวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับผมก็ว่าจะลุกขึ้นมาทำข่าวแต่ก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาทำนะครับเพราะช่วงนี้มันภารกิจเยอะ ลูกน้องตัวเองโดนระเบิด แทนที่จะออกมาตอบโต้โอ้โหแบบตอบโต้แบบเขมรมันตอบโต้นะครับมันลุกขึ้นมาด่าลุกขึ้นมาไปโอ้โหโพสทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องบีบแต่พอเราลุกขึ้นมาตอบโต้เราไม่ต้องการที่จะ เราไม่ต้องการที่จะรบเราไม่ต้องการที่จะให้มันเกิดความรุนแรง แบบนั้นแบบนี้นะครับเพราะว่าคนที่อยู่ข้างหลังนี่เขาเป็นยังไงเขาจะดูแลกันยังไงแล้วเราต้องเข้าไปดูแลเขาโอ้มันอย่างนั้นอย่างนี้โอ้พูดแบบโอ้ยเหมือนกับว่าพูดเป็น โอ้โหดูดีครับดูดี ผมบอกไว้ตรงนี้เลยครับว่าผมขุนกะเพราเนี่ย ขุนกะเพราเนี่ยคนหนึ่งเลยครับครอบครัวของผมขุนกะเพราคนหนึ่งเนี่ย เป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากการสูญเสีย พี่ชายของตัวเองที่ได้เอาชีวิตพี่ชายของตัวเองไปปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อืม พี่ชายของคุณกะเพราตายนะครับตายในสนามรบที่บ้านตาตูมนะครับรบกับพวกเขมรเฮงเสงดินไอ้พวกคุณเซนนี่แหละ ที่มันจะนำไอ้ทหารเวียดนามเข้ามายึดเอาพื้นแผ่นดินไทยนะครับตอนนั้นรบกันโอ้โหทุกวี่ทุกวัน รบกันเป็นเวลาหลายปีทหารไทยบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากแล้วทำไมช่วงนั้นมันไม่คิดแบบนี้มันไม่พูดแบบนี้ สมัยก่อนนะครับทหารสมัยก่อนรัฐบาลสมัยก่อนพอมีจะข้าศึกลุกเข้ามาในพื้นแผ่นดินไทยเขารบอย่างเดียวครับรบอย่างเดียว คุณจะมายังไงเขารบอย่างเดียวครับเขามีหน้าที่รบ ทหารมีหน้าที่ตาย ตายในสนามรบ การตายในสนามรบของทหารมันไม่ใช่ว่าเป็นการเสียมันเป็นมันไม่ใช่เหมือนกับว่าเป็นการตายแล้วมันจะโอ้มันจะเสียอกเสียใจมันจะเป็นการตายแล้วมันจะเกิดความไม่ภาคภูมิใจ ผมคุณกะเพราเนี่ยพี่ชายผมตายในสนามรบ พี่ชายผมตายในสนามรบเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ย พ่อแม่ผมญาติพี่น้องผมไม่เคยเสียใจเลย พ่อแม่ลูกเมียของผมกับเอ้ยพ่อแม่พ่อแม่ของผมเนี่ยไม่เคยเสียใจเลยนะครับที่พี่ชายผมไปตาย มีแต่ภูมิใจด้วยซ้ำมีแต่ภาคภูมิใจครับจนเท่าทุกวันนี้ว่า วงตระกูลของคุณกะเพรานี่ได้เอาชีวิตไปปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทยนี้ทำให้ลูกหลานไทยได้มีพื้นแผ่นดินอยู่นะครับ ไม่เคยเลยที่จะไปสู่เสียใจ และไม่เคยที่จะมาเรียกร้องให้กับทางฝั่งรัฐบาลรัฐบาลทางฝั่งอะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาดูแลด้วย ในเมื่อกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงอะไรต่างๆรัฐบาลเขามีอะไรต่างๆมีสวัสดิการมีเงินช่วยเหลือช่วยเหลือตามนั้นแค่นั้นจบ เพราะเรื่องที่ว่านี่มันเป็นเรื่องของผืนแผ่นดินไทยครับพี่น้องครับมันเป็นเรื่องของอธิปไตยของไทย มันไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องไปรบกันแล้วทหารตรงทหารตายพวกพ่อแม่ลูกเมียเขาจะว่าไงนั่นคือข้ออ้างของคนขี้ขลาดตาขาวผมพูดไว้ตรงนี้ที่เดียวครับเอาพี่พี่น้องท่านไหนที่ชอบในสิ่งที่ผมพูดคุณกะเพราพูดก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับหรือว่าจะสนับสนุนคุณกะเพราก็สนับสนุนก็ขอขอบคุณมากนะครับช่วยกันครับวันนี้ โอ้ไม่รู้จะว่ายังไงผมคนหนึ่งเนี่ยขุนกะเพราเนี่ยคนหนึ่งเนี่ย ที่เป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากการที่ว่ารบกันแล้วพี่ผมขุนกะเพราเนี่ยตายในสนามรบ แต่การตายในสนามรบของพี่ชายคุณขุนกะเพราเนี่ย ไม่เคยที่จะเสียใจเลย ไม่เคยที่จะโอ้โหน้อยเนื้อน้อยเนื้อตามใจขอบคุณพี่พี่น้องนะครับที่โดนเนเข้ามาไม่เคยที่จะน้อยเนื้อตามใจเลยนะครับ แต่ภาคภูมิใจด้วยซ้ำ ไปถามได้เลยครับพี่พี่น้องครับ แม่ผม เออแม่ผมไปถามไม่ได้แล้วเพราะท่าน ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว พี่ผมญาติพี่น้องผมทุกคนไปถามเลยว่าพี่ชายผมเอาชีวิตไปปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทยแล้วตายในสนามรบเนี่ย ตระกูลผมครอบครัวผมเนี่ย รู้สึกเสียใจไหม เหมือนอย่างที่ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองไทยออกมาโอ้โหเราต้องเข้าไปดูแลงั้นต้องเข้าไปดูแลอย่างนี้ ไอ้คำว่าเข้าไปดูแลเนี่ย มันเป็นสวัสดิการมันเป็นสิทธิ์ของนักรบไทยที่ทางฝั่งรัฐบาลไทยทางฝั่งกลาโหมของไทยทางฝั่งทบไทยเขาได้มีการจัดตั้งขึ้นมาเรียบร้อยแล้วว่าถ้าทหารไทยไปรบเนี่ย เขาต้องเข้ามาช่วยเหลืออย่างนั้นเขาไปช่วยเหลืออย่างนี้ ก็ช่วยเหลือตามสิทธิ์ที่ทหารไทยไปรบแล้วตายในสนามรบมันพึงจะได้ หรือว่าพอไปรบเสร็จถ้าเกิดว่าไม่ตายก็มีการผู้กงผู้การมันก็มีการมาช่วยเหลือกันตามสิทธิ์ที่ตามกฎหมายบัญญัติไว้กฎหมายกำหนดไว้ก็แค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าพอเขาตายไปคุณจะต้องมาเลี้ยงดูปูเสือเขาโอ้โหยันวันตายต้องมาพี่น้องพี่เตาต้องโอ้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาพูดในการที่ออกมาพูดหลังจากที่ โอ้มันมีเหตุการณ์กระทบไอ้กระทบกระทั่งกันระหว่างทหารไทยกับเขมรแล้วก็ระหว่างนักท่องเที่ยวไทยกับนักท่องเที่ยวเขมรจนทำให้เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันจนแทบจะจกตากันเนี่ยแล้วไอ้เขมรน่ะมันก็มาตัวผลักอกทหารไทยจนหัวทิ่มไปเนี่ย มันบ่อยครั้งแล้วครับนี่มันเป็นการหยามเกียรติหยามศักดิ์ศรีของเรา หยามเกียรติเป็นอย่างมาก พอเราเห็นแบบนี้เราคนไทยที่รักชาติเป็นมันจุกในอกมันโมโห ผู้หลักผู้ใหญ่เราทำไมไม่ไม่ทำอะไรสักอย่างเลยแต่พอออกมาพูดออกมาพูดโอ้โหพูดแบบสวยหรูเลยทีนี้ พูดแบบสวยหรูพอคนที่โลกสวยเข้ามาก็โอ้ก็มาโอ้สรรเสริญเดียวท่านต้องเป็นคนท่านต้องลุกขึ้นมาก้าวทำหน้าที่แทนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แทนต่อไปท่านต้องมารับไม้ต่อนักรบต้องแบบนี้แบบนั้น นี่คือคนขี้ขลาดผมพูดตรงๆนี่คือคนขี้ขลาด ขี้ขลาดตาขาว การที่ออกมาพูดแบบเนี้ย มันหมายถึงว่าเป็นการแสดงความอ่อนแอของตัวเองเนี่ยให้ไอ้ฮุนเซนให้พวกเขมรมันรู้ มันเห็นว่าผู้นำของมึงนั้นขี้ขลาดตาขาว แค่นี้เอง แต่ไอ้สิ่งที่ว่าเอาอ้างกันมาพูดว่าโอ้คนที่เสียชีวิตมันจะเป็นอย่างนั้นคนที่เสียชีวิตมันจะเป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่เลย มันเป็นเพียงข้ออ้าง มันเป็นเพียงข้ออ้างนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้เขมรมันท้ารบกับเราแล้ว เขมรมันท้ารบกับเราแล้วแล้วประเทศไทยคนไทยจะรบกับเขมรว่าไอ้ชั่วโมงไหน กี่โมง แล้วก็ไม่ต้องมาอ้างนะครับไม่ต้องมาอ้างเลยว่าไอ้ถ้ารบกันไปแล้วเดี๋ยวเขมรมันจะยื่นเรื่องลากเราขึ้นศาลโลก มันจะมาลากเราทำไมในเมื่อเราไม่รับอำนาจศาลโลกแล้ว อันนี้มันก็เป็นข้ออ้างอีก ในเมื่อมันกลัวศาลโลกขนาดนั้นแล้วทำไมเราไม่ฟ้องร้องมันยันนู่นเลย พระตะบองศรีโสพลยันนู่นเลยพนมเปญนู่น ตามกฎหมายอนุสัญญากฎหมายที่โตเกียวที่ไทยกับฝรั่งเศสได้ทำกันเอาไว้ ที่ในช่วงสงครามอินโดจีนที่ฝรั่งเศสมันได้คืนพื้นแผ่นดินไทยที่มันได้ยึดไปจากไทยน่ะคืนมาให้กับประเทศไทย ทำไมเราไม่เอาข้อสนธิสัญญานี้ไปอ้างไปฟ้องร้องเอาคืน มันเป็นการขี้ขี้ขลาดตาขาวครับพี่พี่น้องครับขี้ขลาดตาขาวอย่างเดียวผมฟังมาโอ้โห โอ้ไม่รู้จะว่ายังไงมัน มัน เราเราอยู่อย่างเงี้ยเราเห็นอยู่อย่างเงี้ย อืม เราเห็นอยู่อย่างนี้นะครับพี่น้องครับ เห็นอยู่ว่าไอ้พฤติกรรมของเขมรมันเป็นยังไงสันดานของเขมรมันเป็นยังไง แล้วพอหันกลับมามองดูสันดานของผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองไทยหนักกว่าเขมรอีกทีนี้ หนักกว่าเขมร <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงพี่พี่น้องก็คอยดูนะครับผมเชื่อนะว่าเหตุการณ์ความรุนแรงแบบนี้มันจะไม่มันจะไม่จบอยู่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวทหารของเราที่เดินลาดตระเวนตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเขมรมันก็จะไปเหยียบกับระเบิดอีก เพราะผมเนี่ย คุยกับพี่พี่น้องทหารของเราที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับว่าเขมรมันได้แอบเข้ามาฝังระเบิดไว้เนี่ย แอบเข้ามาบ่อยนะครับ แล้วทางฝั่งเราก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง ในเมื่อแล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วเราเราจะไปคุยกับมันทำไม นี่คือสิ่งที่มันไม่สมควรจะไปคุยกับมันแล้วนะครับเขมรนี่มันคุยไม่รู้เรื่องไอ้พวกฮุนเซนเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้จระเม็ดเนี่ย พวกนี้มันมันเป็นพวกเลี้ยงไม่เชื่องนะครับ เป็นพวกเลี้ยงไม่เชื่อง ไม่เคยสำนึกบุญคุณ อืม เนี่ยเขมรมันท้ารบเรียบร้อยแล้ว แล้วไทยจะรบกี่โมง <laughs> เอามาว่ากันไปเนาะไทยจะรบกี่โมงครับตอนนี้เขมรมันพร้อมรบกับไทยแล้วไทยจะรบกับมันกี่โมง ทุกวันนี้นะครับเขมรเนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่าทางฝั่งของไทยเราเนี่ยจัดการแบบเบ็ดเด็ดเบ็ดเสร็จเบ็ดเด็ดขาดเนี่ย เขมรมันจะกล้าหือไหมมันไม่กล้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องไปรบก็ได้แค่เราปิดด่านแบบปิดให้มันสนิทเนี่ยปิดทุกสิ่งทุกอย่างปิดด่านตัดเน็ตตัดไฟตัดอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ถึงอาทิตย์ครับมันตายทั้งประเทศ ไม่ถึงไม่ถึงอาทิตย์แต่นี่โอ้โหทำท่าปิดด่านไปปิดด่านไปแต่ที่อื่นยังส่งอยู่ ยังส่งอีก ไอ้คนไทยที่โอ้โหที่เลวระยำบางคนบางกลุ่มบางพวกเนี่ย หวังผลประโยชน์แต่ส่วนตัวก็มีการโอ้เป็นกองทัพมดส่งของให้กับทางฝั่งของเขมรมีการส่งของแบบโอ้ข้ามพรมแดนกันเป็นล่ำเป็นสันเป็นขบวนการอย่างเงี้ย แล้วมันปิดตรงไหน น้ำมันก็ยังขนไปให้เขมรอยู่ แล้วมันผิดตรงไหน นี่คือสิ่งที่มันเป็นผลประโยชน์ของพวกผู้หลักผู้ใหญ่พวกนี้ล้วนๆครับพี่พี่น้องครับ เป็นผลประโยชน์ล้วนๆแล้วไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่พวกนี้เสือก เสือกได้เป็นใหญ่เป็นโต เสือกได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็มาเป็นผู้บริหารประเทศอีกมันเลยหนักไปใหญ่ครับทีนี้ โอ้ ตอนนี้ไปโทษรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับ ผมพูดตรงนี้เลยครับว่าไปโทษรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมีต้องโทษทุกส่วนที่ มีส่วนในด้านการ ความมั่นคงของพื้นพื้นแผ่นไทยเราต้องโทษหมด ขนาดลูกน้องตัวเองโดนกระทำแบบนี้เนี่ยมันยังโอ้โหใจดีใจดีอยู่ มันยังใจดีอยู่นะครับพี่พี่น้องครับ ลูกน้องของตัวเองโดนชี้หน้าด่า ชี้หน้าด่าไปด่ามามีการโอ้โหทำกันกับเขมรมันก็ยกกำลังขึ้นมาเป็นขโยงเลยทีเนี้ย มันก็บอกว่าไปเอาปืนมาไปเอาปืนมาขนปืนมาถล่มทางไอ้ทหารไทยสิ้นซากเนี่ย ทหารไทยพอเห็นอย่างนี้ก็วิ่งโอ้กันคนออกนอกพื้นที่วิ่งเข้าไปในเบิร์มเพื่อที่จะไปเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ ถามว่าถ้าเกิดว่าเขมรมันขนอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นมาถล่มจริงๆเนี่ยจะทันไหม ไม่ทันหรอกครับ ไม่ทัน ไม่ทันแน่นอน แล้วตอนนี้ไอ้อีตัวปัญหาน่ะอีตัวปัญหาอีนโรดมโมนิตุงโมนิก้าอะไรของมันน่ะมันก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อนะครับตอนนี้มันก็เป็นวีรบุรุษวีรสตรีของมันไปเรียบร้อยแล้ว มันมาให้สัมภาษณ์สื่อนะครับ มาให้สัมภาษณ์สื่อ ว่าการที่มันมาในครั้งนี้มันเป็นการมาเยี่ยมชมปราสาทตาเมืองธม แล้วมันเกิดอาการที่ว่าทางฝั่งของทหารไทยไม่พอใจนะครับไม่ยอมให้มันขึ้นไปเที่ยวปราสาทตาเมืองธมไล่ให้มันหนีไม่ยอมให้มันขึ้นคนเดียว มีการชี้หน้าด่ามันด้วยมันบอกอย่างนี้นะครับ มันออกมาให้ข่าวพูดโอ้โหใส่ร้ายป้ายสีทหารไทยทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งทั้งที่ในคลิปในเหตุการณ์ที่มันมีคลิปถ่ายเอาไว้น่ะอีตัวนี้ครับอีตัวหลานหลานของไอ้ ไอ้หลานของไอ้อะไรอ่ะหลานของไอ้สีหนุเนี่ย ได้ข่าวว่าเป็นหลานของไอ้สีหนุนะครับ มันมาชี้หน้าด่าทหารไทยเอง แต่พอมันไปออกข่าวโอ้โหมันไปมันเป็นนางเอกเลยทีเนี้ย ทางเขมรก็ยกยอปอปั้นยกขึ้นมาเป็นวีรสตรีเรียบร้อยแล้ว ถ้าเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับมันมีการปะทะกันเกิดขึ้นมาเนี่ยพี่พี่น้องคิดเอาเองนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เขมรมันก็จะใส่ร้ายป้ายสีไทยตลอดถ้าตราบใดที่ไทยเราเนี่ยยังไม่ยอมที่จะปิดด่านอยู่ ไอ้ผู้นำผู้หลักผู้ใหญ่ไทยยังตาขาวยังขี้หดตดหายอยู่เนี่ยได้ยินชื่อว่าโอ้ยฮุนเซนขึ้นมา ขนลุกขนพองเลยกลัว ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองไทยพอได้ยินคำว่าฮุนเซนขึ้นมาเนี่ย ขนลุกขนพองขนหัวตั้งเลย มันกลัว มันกลัวไอ้ฮุนเซนจะออกมาแฉมัน มันกลัวว่าฮุนเซนจะออกมาแฉมันนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าบางผู้หลักผู้ใหญ่คนไทยบางคนบางกลุ่มบางพวกไปมีผลประโยชน์กับทางฝั่งของเขมรไปมีผลประโยชน์กับทางฝั่งของเขมรไม่พอ ไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งของเขมรมันก็ได้เอาลูกเอาหลานของมันน่ะไอ้เอาลูกเอาหลานผู้หญิงของมันเนี่ยมาเป็นนางบำเรอให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ของไทยบางคนด้วย พอมีผู้หญิงมามีอะไรพวกนี้มาปิดปากไอ้จิ๋มปิดปากไอ้ปิดเงียบกิ๊บ อ้าปากไม่ได้เลยอ้าปากมาปุ๊บเลยจิ๋มนี่ปิดปากหมดเลย โอ้มันหนักกว่าอีก๊อฟอีกครับ มันหนักกว่าสีกาก๊อฟอีก ถ้าเกิดว่าพวกนี้เนี่ยมัน มันไม่มีผลประโยชน์กับทางฝั่งของเขมรเนี่ยเขมรมันไม่กล้าทำหรอกครับ มันไม่กล้าทำให้ดูตัวอย่างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ย ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นเขมรมันแตกนะครับเขมรมันแตกแยกกันเนี่ย แล้วพวกไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันก็ไปนำทหารเวียดนามมายึดครองเขมรพอมายึดครองเขมรเสร็จมันก็มาเข็นฆ่า คนเขมรด้วยกันพอเข็นฆ่าคนเขมรด้วยกันก็หาเรื่องหาราวจะมายึดภาคอีสานของไทย พอจะยึดภาคอีสานของไทยมันก็มาเข็นฆ่าคนไทยตามในเขตชายแดนไทยเขมร ในยุคนั้นนะครับพันเอกประจักษ์สว่างจิตเนี่ย ซึ่งเป็นหัวหน้าทหารไทยอยู่ในฝั่งของตามในเขตชายแดนไทยเขมรในครั้งนั้นนะครับเขมรมันมากำเริบสืบสานมันมาเข็นฆ่าไทยทุกวี่ทุกวันเนี่ย พลเอกประจักษ์สว่างจิตสั่งให้ทหารเนี่ย ถล่มเขมรเลยครับ ทั้งอีสานใต้ทั้งทางภาคตะวันออกเนี่ยถล่มบุกเข้าไปจนโอ้ยทั้งเขมรแดงไอ้ทั้งไอ้ทั้งเขมรแห่งสำลินทั้งเขมรไอ้ทั้งเวียดนามที่มารบกันตอนนั้นหีหนีหัวซุกหัวซุนเลย ไอ้เวียดนามในพลเวียดนามที่อ้างประกาศว่าจะยึดไทยภายในอะไรอ่ะภายใน เที่ยงวันเนี่ย ที่ประกาศบอกว่าจะมาเหยียบพื้นแผ่นดินไทยจะมากินข้าวที่กรุงเทพเนี่ย เจอพลพันเอกสว่างไอ้ไอ้ไอ้ ประจักษ์สว่างจิตเข้าไปเนี่ยโอ้หนีหัวซุกหัวซุนเลยครับพี่พี่น้องครับ พลเอกประจักษ์สว่างจิตสั่งให้ทหารภายใต้การบังคับบัญชาของตัวเองซึ่งท่านเป็นผู้บังคับบัญชาในครั้งนั้นนะครับลุกเข้าไปในพื้นแผ่นดินเขมรห่างจากกรุงพนมเปญ ร้อยกว่ากิโล ร้อยกิโลเมตรครับ ไปล้อมไว้เลยนะครับรอคำสั่งที่จะบุกเข้าพร้อมกันบุกเข้าไปทางปอยเปตก็มีบุกเข้าไปทางอะไรต่างๆก็มีทางอีสานใต้เข้าไปก็มีเอารถถังบุกเข้าไปทหารเวียดนามที่ว่าเก่งที่ว่าแน่ๆเนี่ยที่มาอยู่ในประเทศเขมรยก ยกทหารกันเข้ามาอยู่ในเขมรถึงหกกองพลนั่นน่ะ หนีแบบหัวซุกหัวซุนหนีแบบโรนลานหนีหนีตายครับเจอทหารไทยส่งกำลังบุกเข้าไป ปรากฏว่าพอเข้าไปห่างจาก ห่างจากไอ้กรุงพนมเปญร้อยร้อยกิโลเนี่ย ทางฝั่งของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพวกขี้ขลาดตาขาวทั้งหลายแหล่เนี่ย สั่งให้ยุติการรุกแล้วสั่งให้ถอนทัพกลับแล้วก็มีการปลด พันเอกประจักษ์สว่างจิตไปเป็นอาจารย์สอนนักเรียน แล้วก็เอามาออกข่าวว่าเออทหารไทยในครั้งนั้นไปรบบุกไปถึงแค่ปอยเปตว่างั้นปอยเปตบ้าอะไรบุกไปห่างจากเกือบจะยึดกรุงพนมเปญเรียบร้อยนะ ถ้าไม่สั่งออกมาก่อนนะครับถ้าไม่ ถ้าถ้าถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ที่มันขี้ขลาดตาขาวไม่สั่งถอนออกมาก่อนเนี่ย พนมเปญเนี่ยตกเป็นของไทยแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีต อ้าวเอาพี่พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับวันนี้เข้ามาโอ้โหใส่ไฟใส่กันหน่อยวันนี้ ไม่รู้ว่าพอคลิปขุนกะเพราพูดจบไปนี่จะโดนอะไรหรือเปล่าก็สุดแล้วแต่ว่าทาง ทาง ทางคนที่เขามีอำนาจ จะว่ากันไปก็ไม่ไม่สนละวันนี้ น้องๆทหารของเราโดนกระทำโดน แหวงกัดแบบนี้มันมันไม่สมควรนะครับที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ของเราจะออกมาหน่อมแนมแล้วตอนนี้ก็มีข่าวออกมาอีกนะครับว่าทางกระทรวงการต่างประเทศหรือว่าอะไรของเขาเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับมันมีสบอะไรทกอะไรบกอะไรของเขาเนี่ย ก็ได้มีการออกมาบอกว่าจะเอาผิดทหารอดีตทหารพรานที่ไปสาวปากที่ไปเบ้าตาไอ้ทหารเขมรนะครับ บอกว่าจะดำเนินการเอาผิด มันจะมาเอาผิดทำไม ในเมื่อคุณไม่ทำอะไรเลยแล้วคนไทยทั้งแผ่นดินเขาโมโหเนี่ยเขาเหลืออดเหลือทนเนี่ยเขาก็ไปเบ้าตาทหารเขมร อืม เมื่อเขาไปเบ้าตาของทหารเขมรแล้วคุณจะมาใช้กฎหมายบีบบังคับเขาเนี่ยที่เขาทำไปเพราะเขาทำไปเพื่อที่จะปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทย เขมรเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศไทยนะครับ แล้วยังจะมาเอาผิดคนไทยที่ลุกขึ้นมาปกป้องรักษาพื้นแผ่นดินไทยอีกโอ้โหเลวระยำสิ้นดีเลย พูดง่ายนะครับเลวระยำสิ้นดีไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดแล้วครับ เลวระยำสิ้นดีพูดง่ายๆว่าเลวระยำสิ้นดี แต่พอเขมรมันมาผลักอกทหารไทยมันมาชี้ด้านหน้าด่าทหารไทยมันว่าวางกับระเบิดทหารไทยจนขาคงขาขาดไปเนี่ยสามคนเนี่ย กลับออกมาพูดโอ้ยเราไม่ต้องการที่จะรบกลัวว่ามันจะเสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เขมรมันกลัวเสียไหม ผมถามแค่นี้ เขมรมันกลัวเสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไหมทุกวันนี้ไอ้ฮุนเซนออกมาพูดออกมาโพสต์ ออกมาประกาศท้ารบกับไทยไม่เว้นแม้แต่ละวันนะครับท้ารบกับไทยไม่เว้นแม้แต่ละวัน มันกลัวเสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไหม มันไม่กลัว มันด่าอย่างเดียวมันโพสต์ด่าอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่ เขมรมันได้ทำแต่พอหันกลับมามองดูทางฝั่งไทยลูกน้องของตัวเองขาขาดไปแล้ว โอ้ยเดี๋ยวคนข้างหลังก็จะ ได้รับความเดือดร้อนหรือคนที่สูญเสียก็จะเป็นอย่างนั้นรบกันมันต้องมีการตายอย่างนั้นเป็นการตายนี้ ขี้ขาดตาขาว